สุกี้นะคะ อากาศมันหนาวเนาะ สมศรีก็อยากกินหมูกระทะ อยากกินสุกี้ บ่ฮู้จะฮ้องอะหยังดี เอาต๋ามสไตล์สมศรีนี่แหละ <laughs> เอาหมูสามจั้นลงไปทอดเจ้า มันต้องทอดเมินเกิน เดี๋ยวมันแข็งนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่กะหล่ำปลีลงไปผัดเจ้า ผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่วุ้นเส้นลงไปเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ชูรส รสดี แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน สมศรีไม่อยากเอากระทะลงมา เพราะเอากระทะลงมามันก็ต้องมานั่งล้างเนาะ ทีนี้พอดีพอสมศรีกินคนเดียวไง ก็เลยทำแบบง่ายๆ กันแล้วกัน ใส่ไข่ลงไปเลยเจ้า เอาง่ายๆ สไตล์สมศรี แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเจ้า ใส่จานเลย หมูเราก็แยกไว้ต่างหากนะคะ สุกี้ มากินด้วยกันเจ้า วันนี้เรากินสุกี้กันนะคะ ไข่ไก่นี่ก็ได้ไปอย่าง อร่อย น้ำจิ้มสุกี้เจ้า น้ำจิ้มสุกี้ ใส่ลงไปจุกๆ เลย พริกสด ใส่ลงไปนะเจ้า มันจะกลิ่นเผ็ดนะ เมื่อเรากินเผ็ดเราก็ต้องใส่แบบนี้แหละ มันถึงจะอร่อย ไปเมืองไทยไม่ได้กินหมูกระทะสักกำ <laughs> มีเปลี่ยนกินละอ่อนกิน ละอ่อนกินตวย มากินด้วยกันเจ้า ใส่เห็ดด้วย เออ หมูสามชั้น ถ้าทอด ถ้ามันเหลืองเกินมันจะแข็งนะคะ ต้องประมาณนี้แหละเจ้า จะขอไปทำงาน อร่อยอ่ะ หมูกระทะหม้อก็มีนะ แต่ไม่อยากเอาลงมา ข้างล่าง อร่อย อร่อยมาก อร่อย เลิศ ใส่พริกขี้หนูเข้าไปเผ็ดเหมาะขนาด โอ้ อร่อย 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 ใครที่อยู่คนเดียวไก๋บ้านก็ต้องทำแบบนี้แหละเจ้า ชีวิตต่างแดน